สวัสดีจ้า ป้าไปเจอแพทเทิร์นหนึ่ง แล้วเขาแจกกันฟรีๆนะ ตามเพจอะไรเงี้ย มันเป็น ตอนสมัยป้าเด็กๆเนาะ เวลาใส่เสื้อที่มีกระดุม แล้วกระดุมมันชอบหลุด เพราะว่าไอ้รูไอ้นั้นมันตัวโตใช่ไหม ก็จะหากระดาษมาฉีกๆ เป็น แล้วก็ฉีกตรงกลางหน่อยนึง แล้วเอาไปใส่ก่อนที่ใส่ตรงกระดุมอะ ป้าไม่รู้จะพูดยังไงนะ สมมุติอันนี้เป็นกระดุมใช่ไหม แล้วไอ้อีกข้างนึงมันก็ผ้า ข้างผ้านึงมันก็จะเป็นรู ถ้ารูมันโตปุ๊บ กระดุมมันจะหลุด ทีนี้ก็หากระดาษมา แล้วเอามาใส่แบบนี้ ไม่ให้กระดุมมันหลุดง่าย ก็ไปเจอแพทนี้มา <laughs> เขาก็ช่างคิดเนาะ ไม่รู้ใครคิด เลยลองเอามาถักตามดูได้แบบนี้ จากแบบนี้ปุ๊บ แหม มันไม่มีใครใช้หรอกเนาะ ถ้าทำเป็นพวงกุญแจมันก็ดูข้างหลังมันก็แปลกๆนะ ก็เลยมาลองทำเป็นตัว ทำออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้ มันก็ยังแปลกๆ ลองทำอีกตัวแล้วกัน ตัวอื่นมั่ง ตัวเป็ด <laughs> มันก็ออกมาแปลกๆ <laughs> ไอ้เป็ดเนี่ยจริงๆแล้วป้าไม่เคยทำนะ เพราะว่าทำปากไม่เป็น เคยพยายามหลายทีแล้ว อุ้ย แบบเราอ่านเพชรไม่ค่อยเป็นอะเนาะ อ่านแบบ เมื่อก่อนอะมันยังไม่รู้ไง ก็มั่วๆทำไปมันก็ทำไม่ได้ ไม่รู้เขาติดกันยังไงด้วย จากนั้นก็ไม่เคยทำอีกเลยเป็ดเนี่ย ปากเป็ดนะหมายถึง ลองอีกทีว่า ลองมาในตัวนี้ ก็ยังออกมาแปลกๆเห็นไหม คำนี้ แล้วก็มันไม่เหมือนเนี่ย มันไม่ โอเค เอาใหม่ ทำไปแล้วมันก็ไปนึกได้ว่า เฮ้ย เมื่อก่อนเนี้ย สมัยก่อน ที่เริ่มทำใหม่ๆ ไม่รู้กี่ปีกี่อะไรเนาะ มันไปเจอรูปภาพรูปนึง เนี่ย รูปเนี้ย คืออยากทำมาก อยากทำอ่ะ คือ มันเล็กๆ เป็นพวงกุญแจแบบมันคงจะน่ารักมาก คิดอย่างนั้นนะ แล้วก็ตัวเล็กนี้มันก็คงทักง่าย ขายง่ายอย่างนี้ ทำไมถึงคิดว่าขายง่าย เพราะว่าเราคิดแทนลูกค้าไงแบบ อย่างเงี้ย เดี๋ยว ป้าขายของขายเป็นพวงกุญแจ ให้คนที่นี่นะ ให้เด็กให้คนที่นี่เนี่ย เขาจะซื้อส่วนมากเขาจะซื้อไป แขวน พวงกุญแจจักรยาน เอาไปแขวนจักรยาน พอถ้าเกิดมันยาวๆแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะมีพวงกุญแจ นั่นไปอีก แล้วมันถึงจะไปคล้องลูกกุญแจใช่ไหม มันยาว ทีนี้มันยาวปุ๊บ มันก็จะไป แกว่งไปโดนไอ้ ล้อมันน่ะ ล้อจักรยาน มันก็จะเสียหายพังได้อย่างงั้น อันนี้เคสแทนลูกค้าเนาะ มันก็ต้องตัวอะไรสั้นๆเล็กๆหน่อยนึงเงี้ย ตัวใหญ่ก็ได้แต่จะไม่ยาวเกิน อันนี้มันจะยาวเกิน อย่างเงี้ยยาวเกิน บวกกับไปเจอไอ้ pattern นั้นอะคือ เมื่อปีนั้นมันก็ยังไม่คิด อะไรนะ ดัดแปลงอะไรไม่เป็นนะเนาะ ยังไม่ แต่ว่าเก่ง ถึงตอนนี้ก็ยังไม่เก่งหรอก แต่แบบอยากได้มาก หา pattern อยู่หลายปีก็ไม่มี ไปเจอใครทักที่ไหนจนเดี๋ยวนี้ก็ไม่เห็นนะ แล้วพอเนี่ยมาทักไอ้ตัวเฮ้ย พอคิดถึงรูปอันนั้น เราเคยอยากทักมันก็ยังจำได้อยู่เนาะ ลองวะลองดัดแปลง ก็ออกมาเป็น หมาแบบนี้ เหมือนไหม <laughs> ไม่ค่อยเหมือนนะแต่ ก็โอเคอยู่นะ จากหมาปุ๊บก็ไป อ่ะลองเป็ดแล้วกัน นี่ ไม่มีแค่นะ มีแค่เนี้ย เป็ดนะปากก็เริ่ม ดีขึ้น <laughs> ไม่เหมือนอันนี้ใช่ไหม นั่นก็ไปต่อที่โดนัลด์ดัก นี่ ปากก็แปลกๆไปอีก อันนี้สวยหน่อย นี่ปากบาน อันนี้ปากคุปากจู เนี่ย แล้วก็ไปมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์ มองไม่เห็นเลยเนาะ สีดำ ตัวนี้ก็หูมันก็ยังไม่ค่อยได้เรื่อง ก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้หูโอเคหน่อย แต่ปุ๊บ ใส่หน้ามัน ไม่ได้อีก <laughs> ทำไม่ได้อีก เออ ไอ้พวกตุ๊กตาแบบนี้นะ ป้าไม่ค่อยถักเท่าไหร่เลยนะ ส่วนมากจะถักเป็นสัตว์มากกว่า โดเรมอนอะไรพวกเนี้ย แบบที่นี่เขาไม่รู้จักเนาะ โดเรมอน เนี่ย สรุปได้มาอันนี้ เราก็ยังขาดกูฟี่อีกตัวหนึ่ง สีดำถักไม่ไหว ปวดตามาก นี่ เออ สีดำอ่ะ ไอ้สีกูฟี่อ่ะ ไม่มีไหมสีส้ม มีแต่สีเหลือง แต่อย่างนี้อ่ะ โอ้โห มันแบบ มันจุกจิกมากเลยเนาะ หลายชิ้นหลาย ถ้าไปขายอ่ะ ขาย สมมุติไอ้เล็กๆ อย่างนี้เนาะ ไอ้เล็กๆ ไอ้ตัวเล็กๆ ที่ป้าเคยถัก นี่ อย่างเงี้ย 2 ยูโร โอ้ค่ะ น่าจะขายได้สบาย แต่คิดว่าจะขาย 2 ยูโร 50 10 สลึง พูดไม่เป็น 2 ยูโร 50 เซนต์ ก็ยังน่าจะขายได้อยู่ อันนี้ก็คิดไหม ยังไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย โห 2 ยูโร 50 เซนต์สบาย อาจจะ 3 ยูโรได้ อันนี้ก็ไหมแบบคอตตอน แต่เส้นเล็ก ก็อันนี้ก็ประมาณอะไรนะ ได้ฝ้าย 20 บ้านเราละมั้ง อย่างเงี้ยขาย 2 บาท 3 บาทใช่ไหม แล้วอย่างเงี้ยจะขายกี่บาท เพราะว่ามันจุกจิกมาก 5 บาท 5 บาทจะมีใครซื้อ 5 ยูโรหมายถึง ใครจะซื้อ แพงเกิน คือป้าก็เลยชอบถักไอ้พวกง่ายๆ เสร็จไวๆ แบบนี้เนี่ย 2 ยูโรถึง 3 ยูโร 50 เซนต์อย่างเงี้ย ขายง่ายกว่า อย่างนี้ขายยาก การขายก็แบบ หลายคนก็คิดเนาะ จะนั่งถักไปทำไม ปวดหลังปวดเอว ค่าไม่พอค่ายาค่าหมอ มันก็ยังไงอะ ก็แบบ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไร มันก็มีการเจ็บการปวดการเมื่อยทุกงานอะ ใช่ไหม ถ้าเราไปคิดเล็กคิดน้อยแบบนั้นมันก็ แบบไงอะ คือถ้าเราคิดแบบนั้นคือมันจะทำให้เราท้ออะไรเงี้ยนะ คิด พูดไม่ถูกเหมือนกันเนาะ บางครั้งป้าก็นึกคำพูดภาษาไทยไม่ออก มันก็จะทำให้เราท้อ ทำให้เราไม่อยากถัก เพราะว่าคำว่าไม่คุ้ม มันก็จะตามมาใช่ไหม <coughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำออกมาแล้ว คิดค่าไหมนะ ก็อย่างที่ป้าบอกไหมกลุ่มนึงที่ป้าซื้อราคาถูกเนาะที่นี่ ไหมเส้นโตๆแบบเนี้ย กลุ่มนึงก็ 40-50 บาทอย่างเงี้ย ป้าถักได้ตั้งหลาย 50 บาท หมายถึงราคาเป็น แปลงเป็นบาทแล้วนะ กลุ่มละ 1 ยูโรกับอีก 30 เซนต์อย่างเงี้ย ประมาณ 40 บาทเนาะ คิดไป 40-50 บาท เต็มที่อะ แล้วทำกลุ่มนึงก็ได้ตั้งแบบ 20 ตัวอย่างเงี้ย 20 ตัวไปขาย ตัวละ 2 บาทก็จะได้ 40 ยูโรอะ 40 ยูโรก็จะเป็นเงินเท่าไหร่ 700-800 บาทอย่างเงี้ย ลงทุนไป 40 บาท อ๋อ ยังไม่รวมค่าใยค่าอะไรอีกเนาะ แล้วแบบเวลาการตั้งราคาเงี้ย ถ้าอย่างเราไปขายเองใช่ไหม เราก็จะได้เป็นของเราเต็มๆเลย แต่ถ้าเราแบบไม่มี ไม่สามารถไปขายเองได้เงี้ย เราก็ต้องคิดถึงคนขายเขาด้วยใช่ไหม แบบยังไง เขาเป็นคนขายเนาะ เขาเป็นคนซื้อของเราไปขายเนี่ย ไหนเขาจะต้องเสียค่าส่ง ค่าแผง เขาก็ยังต้องบวกค่าไปขายของเขา ค่าเวลาของเขาด้วยใช่ไหม ค่าทุน ค่าอะไรของเขาอีก เราก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเราอะ ในเมื่อเราขายเองไม่ได้ เราถักให้เขาขาย เขาก็ต้องหากำไรนะ อย่างเงี้ย มันก็ต้อง คนขายก็ไม่ใช่ว่า โอ้โห มาต่อจากขาย เราขายอยู่ 2 บาท มาซื้อเราบาทนึงอย่างเงี้ย เออ 2 ยูโร โอ้ ป้าก็เรียกบาท เรียกยูโร ไม่ค่อย มั่วละ ขาย 2 ยูโร แล้วมาต่อเราเหลือ 1 ยูโร เพื่อจะเอาไปขายต่อแบบเนี้ย มันก็ไม่ใช่ เราก็ไม่ขายหรอกแบบนั้นน่ะ ป้าไม่ขาย ป้าขาย 2 ยูโร คือราคานี้ อันนี้ไม่ขายนะ 2 ยูโร หมายถึงตัวแบบเนี้ย 2 ยูโรแล้วมาซื้อ ถ้าจะซื้อไปขายอ่ะ ป้าแถมให้แบบอย่าง 10 ตัว 20 ป้าจะแถมไปสองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็เอาไปบวกเพิ่ม ไปขาย 3 ยูโร เออ พวกแกะนั่นน่ะ แกะสมัยก่อนเนาะ ป้าขาย 2 ยูโร เดี๋ยวนี้ขาย 3 ยูโรแล้ว แล้วเขาเอาไปบวกเอง บวกกำไรเองแล้วกันอย่างเงี้ย แต่แถมไปนะ นะ มันก็เนาะ ใจเขาใจเรา คนที่ซื้อเราก็ เออ ป้าก็เจอแต่ลูกค้าที่เขาเข้าใจอะ ว่าจะได้แต่ กว่าจะได้แต่ละตัวอย่างเงี้ยเนาะ แล้วป้าก็ขายถูกมาก คนอื่นเขาขายกันแพงกว่านี้ เมื่อก่อนเนี่ยนะ ไอ้เล็กๆ 4 บาท 5 บาทนู่นน่ะ 5 ยูโร หมายถึง 4 ยูโร 5 ยูโร แล้วป้าไปขายตัดราคาเขาไหม ก็ไม่นะ เพราะว่าป้าใช้วัสดุราคาถูกไง ป้าก็เลยคิดเอาเท่าที่แบบเราโอเค ลูกค้าพอไปป้า เพราะตอนเริ่มต้นอ่ะ ป้าขายเด็กๆ เริ่มต้นขายก็คือขายเด็กๆ เพราะว่าป้าก็มีลูกเล็กๆ ใช่ไหมตอนนั้น เหมือนเราถักให้ลูกเล่นน่ะ ขายเด็กๆ ก็เอาราคาถูกๆ ก็พออย่างเงี้ย เด็กมันก็ติดกันนะ สมัยนู้นน่ะเนาะ ตั้งแต่นั่นจนถึงวันนี้ก็ไม่ได้แพงขึ้นเท่าไหร่นะ เนี่ย อย่างเนี้ย 10 ปีที่แล้ว ไม่ใช่ 10 ปีที่แล้ว 7-8 ปีมั้ง ป้าเริ่มขายตัวละ 2 ยูโร เดี๋ยวนี้ 3 ยูโร เน้นแบบว่า ซื้อง่ายขายคล่องเงี้ย ถ้าเราแบบไป 5 ยูโร สมมุตินะ อันนี้ป้าคิดส่วนตัวนะ ความคิดส่วนตัวของป้า ถ้าป้าขาย 5 ยูโรนะ ป้าก็จะไม่เหนื่อยมาก ไม่ต้องถักเยอะนะ 5 ยูโรอะ แต่ว่าจะมีคนซื้อเรากี่คน กับราคาที่ย่อมลงมาหน่อยนึง แต่เราขายได้เยอะ สมมุติถ้าเราขาย 5 ยูโร วันนึงเราขายได้ 10 ตัว แต่ถ้าเราถักได้เยอะอะ มันไม่ได้ยากเนาะ ถักได้เยอะแล้วเราไปขาย 3 ยูโรน่ะ แต่วันนึงเราขายได้ตั้ง 50 ตัว มันจะเป็นเงินเท่าไหร่ 3 ยูโร 150 ถ้า 10 ตัว 5 บาทก็ได้แค่ 50 อย่างเงี้ย ไม่รู้จะเข้าใจป้าพูดปะเนาะ พูดก็ไม่ค่อยถูกค่อยต้องเท่าไหร่ ฉะนั้นการคิดการขายวิเคราะห์อะไรเงี้ยมันก็แตกต่างกันเนาะแต่ละคน บางคนเขาใช้ไหมแพง เขาก็ต้องขายแพงใช่ไหม เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยงั้น ไม่ใช่ไปว่าโอ้แพงเกินไม่ซื้อ เวลาไปขายของเนาะมันก็จะเจอคนแบบนี้แหละ ตอนนั้นไปขายกับลูกสาว ทำตุ๊กตาถุงเท้าไปขาย มีคนนึงมาบอกว่า อันนี้เท่าไหร่ มาถามราคาเท่าไหร่ ลูกสาวก็บอกว่า 2 ยูโร 50 โอ้ย 2 ยูโร 50 เนี่ยนะ ขายแบบนี้ใครเขาจะไปซื้อ แล้วเขาก็ควักออกมาให้ดูเนี่ย ตัวโตกว่าตั้งเยอะ เป็นตุ๊กตาที่เขาแบบว่ามือสองอะนะ 50 เซนเอง แล้วก็หัวเราะแบบหัวเราะเยาะอะ เป็นคนต่างชาติเหมือนกันเนาะ หัวเราะเยาะเราแบบ ลูกก็น่าเสียเลย โอ้โหสงสารลูกมากๆตอนนั้น แม่ทำไมเขาพูดกับเราแบบนี้ โอ้ไม่เป็นไรหรอกลูก เราทำขายของเราเท่านี้ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก มันก็ต้องเจอแบบนั้นอยู่แล้ว คนที่คอมเมนต์ไม่ค่อยดี <laughs> อย่างในโซเชียลเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็เหมือนกันเนาะ บางคนก็คอมเมนต์ โอ้โหจะฆ่าจะแกล้งเลยงั้น มันก็ต้องเจอแบบนั้นแหละ บางคนก็ โอ้โหขายถูกเกิน ต้องขายมันแพงกว่านี้ บางคนก็แบบนี้ขายอย่างงี้ใครเขาจะไปซื้อ <laughs> มันก็แตกต่างกันไป เราก็สุดท้ายไอ้งานนั้นน่ะ ไอ้ตุ๊กตาถุงเท้า ขายเหลือไม่กี่ตัวมั้ง เอ๊ะ หรือว่าขายหมดไม่รู้ปีนั้นน่ะ ขาย แม่ดูซิ ดูซิ เขาบอกตอนนั้น เขาบอกว่าใครจะซื้อไม่เหลือเลย หนูขายไม่เหลือสักตัว ประมาณ ใช่ใช่ ลูกพูดแบบนี้ หนูขายไม่เหลือสักตัวเลยแม่ โห ลูกก็ มันก็ดีใจของมันอะนะก็ยกให้มันขายไง ขายได้ก็เป็นของตัวเองแล้วกันอย่างเงี้ย ลูกก็ปลื้มขายเก่งขายได้หนูขายได้ อ่ะก็โอเคมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆเดี๋ยว ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนดูคลิปป้าเท่าไหร่แล้ว แต่ว่า เวลาป้าทำคลิปใช่ไหม ทำคลิปแบบมันไม่ยากแต่มันมายากไอ้ตอนตัดต่อตอนที่แบบใส่ แพทเทิร์น ต้องเขียนต้องพิมพ์อะไรลงไปมันยากตรงนั้น ถ้าแบบทักไปพูดไป โหไม่ยากเลย ไม่ต้องไปตัดต่ออะไรเลยอย่างเงี้ย ง่ายดี ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีแต่คนไทยที่ดู ยังคิดอยู่ไม่ต้องไปตัดต่อแบบนั้นได้ไหมพูดเป็นภาษาไทยใส่เลย จะมีคนทำตามได้ไหมเนี่ย แต่พูดถึงว่าไอ้คลิปที่ทักแกะตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนดูนะ เนี่ยพูดถึงอย่างก็ทำคลิปใช่ไหมไม่มีคนดู ตอนแรกก็นึกนะว่า ไม่อยากทำไม่มีกำลังใจในการทำแล้ว มันก็ทำให้เราท้อใช่ไหมล่ะถ้าเราไปคิดแบบนั้น ทำไปเถอะ ทำเผื่อว่าบางคนที่เขาแบบ จะได้มีไอเดีย ไปทำไปขายถ้าเขาขายมีรายได้ เราก็พลอยดีใจไปเขาด้วยถึงเขาจะไม่มาบอกเราอะนะเราก็คิดแต่ว่า ป้าก็คิดว่าไอ้สิ่งที่ป้าทำมันเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์ต่อใครบางคนน่ะ มันก็ ทำให้เราแบบ ทำไปเถอะ ไม่ต้องไปท้อไปอะไร ใครจะดูไม่ดูก็แล้วแต่ โอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้บ่นๆไปงั้นนะเนาะ นานๆพูดกันทีนึง เลื่อยเปื่อยไปเรื่อยแหละ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณ ทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจป้า ขอบคุณมากๆ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีดุยดุย